ก็ต้องพกแบบเนี่ยเป๋าตัง
เออกระเป๋าตังค์ก็คือ
สายชาร์จโทรศัพท์
เนี่ยดูไม่ค่อยกล้าเปิดเท่าไหร่นะคะ
มันก็
<laughs> จะไม่เปิด
จะไม่เปิดอีกแล้ว
สรุปว่าตอนนี้โสดหรือไม่โสดคะ
ตอนนี้ทำงานก่อน
โอเคโสดจบคุณผู้ชมคะตอนนี้โสดนะคะ แล้วก็เหงาด้วยค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะอยู่กับรายการขอดูBag นะคะโซมีกลับมาเช่นเคยค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณโดม เดอะสตาร์นะคะ
สวัสดีค่ะ
เราจะมาเปิดกระเป๋า เดอะสตาร์คนแรกของเราที่แบบเราจะได้เปิดกระเป๋าของเขา
จริงเหรอนี่ไม่เคยเปิดพี่
ไม่เคยเปิดใครเลยค่ะไม่เคยเลยค่ะ
แก้ม เหรอ ตั้มก็ไม่เคยเหรอ
ไม่เคยค่ะครั้งแรกและครั้งเดียวจะไม่เปิด
จะไม่เปิดอีกแล้ว อ้าวรายการจะไปแล้ว
ไม่ได้ไปไหน
ไปไหนเล่ากลับมาก่อน
เพิ่งเจอแขกรับเชิญที่เป็นเดอะสตาร์คนแรก
ผมให้มีคนต่อไป
ให้พี่คนต่อไป
แต่ว่านี่ประเดิมไปคนแรกแล้วก็จะขอให้มีคนต่อไปอีก
ได้เลยค่ะเริ่มเลยค่ะ
ก็ต้องพกแบบเนี่ยเป๋าตัง
กระเป๋าตังก็คือ
สายชาร์จโทรศัพท์
เนี่ยดูไม่ค่อยกล้าเปิดเท่าไหร่นะคะ
มันก็ มันไม่มีอะไรคือสายชาร์จก็ต้องมาพร้อม power bank
ถูกต้องค่ะ
มียาความดัน
ยาความดัน
แล้วก็มี
พี่โดมคะมีอะไรอีก
มีหูฟังครับ
เลิศ
แล้วก็จริงๆมันคือของที่มันจิปาถะที่เขาใส่กันมา
ที่ใช้อยู่แล้ว
คืออันนี้มันเป็นเหมือนเป็นแหวนของค่ายเพลงที่ผมทำครับเหมือนทีมงานเขาทำแจกกันช่วงปีใหม่ คือผมก็แบบร่วมทำกันด้วยแล้วก็จะได้แบบแจกทีมงานทุกคนแจกน้องๆอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เลยได้มาแล้วก็ยังไม่ได้ใส่ก็ยังเก็บเอาไว้
เก็บเอาไว้
ในกระเป๋า
ค่ายเพลงเห็นไหมล่ะทำค่ายเพลงไปอยู่เบื้องหลังแล้วทำค่ายเพลงแล้ว
ใช่อันนี้เป็นอันนี้ให้ทายผมไม่ทายว่านี่คืออะไร
ยาดมยาดมป้าถ้ามันแบบเดี๋ยว
มันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเพลงนี่แหละเรื่องการฟังเพลงเรื่องอะไรเงี้ย อย่าปาก
โอ้โห ช่างภาพรู้เลยเลิศ
มันก็คือแบบ เวลาสมมติว่าเราไปอยู่ในเราต้องไปเช็คงานไปอยู่ในคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีแบบที่อุดหู เราจะได้แบบเก็บหูไว้ได้ใช้นานแล้วก็มีลูกอม
ลูกอมโอเคกระเป๋าพี่โดมมีแค่นี้เนาะมีชิวๆนะ
มีกุญแจรถ
หมดแล้ว
มีกุญแจรถแล้วก็มีหูฟังอีกอันนึงสำรอง อ๋อแล้วก็มียา
เอ๊ะยาหลายที่นะคะ
มียาอันนี้คือยาอันนี้เป็นยาที่กินเพื่อลดเส้นเสียงบวม สำหรับว่าวันไหนที่เรารู้สึกว่าเราเสียงเรามันไม่เป็นไปตามใจเราอะไรอย่างเงี้ยตื่นมาแล้วเสียงแหบเสียงแห้งบางทีมันอาจจะเกิดจากเส้นเสียงมันบวมเราเลยต้องกินอะไรเงี้ยเพื่อลดบวม
นักร้องอะเนาะก็จะ
ซึ่งอันเนี้ยเวลาผมเจอใครอะแล้วสมมติใครมาปรึกษาว่าฉันเสียงแหบอย่างเงี้ยผมก็จะเก็บเอาไว้ติดตัวแล้วก็ยื่นให้เขาแกะให้เขากินไม่มีแล้วคนเราจะพกอะไรเยอะแยะ
คุณผู้ชมค่ะก็ประมาณนี้เนาะเรียบๆง่ายๆ
จริงๆก็จะพกประมาณนี้แล้วก็อาจจะมีสมมติว่า มีกระเป๋าเพิ่มเติมมันขาด
อยากซื้อให้ใหม่จังเลยอะ
<laughs>
พี่โดมคะเป็นยังไงบ้างกับคอนเสิร์ต
ครับ ตื่นเต้นเพราะว่ากลัวจะจำเนื้อไม่ได้บนเวที
ทำไมอะคะมันจะสลวนเลยเหรอคะ
มันจะสลวนแน่นอนเพราะว่าเพลงที่อยู่ในคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยผมพูดไว้เลยว่าเป็นเพลงที่มันจะมีความแปลกใหม่ไม่ใช่เพลงที่เราร้องกันทั่วไปอยู่แล้วไม่ใช่เพลงที่แบบคุ้นเคยอ่ะการจับคู่อะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นความแปลกใหม่
ค่ะ ค่ะ เออ มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมพิเศษไหมคะสำหรับทีมพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับสี่โพธิ์ดำของเรา
จริงๆสี่โพธิ์ดำอะครับถ้าเกิดใครได้ติดตามจริงๆก็เราก็ทำกันมาหลากหลายมากๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอเราไม่ได้เจอกันมาสักระยะหนึ่งสี่โพธิ์ดำไม่ได้มารวมตัวกันนานแล้ว
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
เราต่างกันไปแบบไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ของตัวเองมาเพราะฉะนั้นมันพอมันกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งผมว่ามันจะ
อ่า
มีความเติบโตของแต่ละคนเพิ่มเติมเข้ามาทำให้โชว์ที่เคยเราทำไว้แล้วแบบประมาณนึง
อ่า ดีอยู่แล้ว
มันจะยิ่งแซบเข้าไปอีกมันจะยิ่งแบบว่า
เออ
แบบโฉงชางเข้าไปอีก
เออ
นี่ผมว่าความพิเศษมันคือการที่เราจะได้เจอ นักร้องทั้ง7คนนี้
ค่ะ
สลับคู่กันไปมาโดยที่เราไม่รู้ว่าใครจะได้ร้องกับใครบ้าง
เออ โอ้อย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ให้พี่โดมฝากนิดนึงค่ะกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะ
ครับฝากคอนเสิร์ตครับ4โพธิ์ดำปะทะ3ดอกจิกอสรพิษมิตรร้ายครับอันนี้เป็นคอนเซปต์ที่เรารู้สึกว่ามันสนุกมากเพราะว่าเราจะได้เห็นว่าแต่ละคนถึงแม้ว่าเขาจะมีความเป็นมิตรยังไงแต่สุดท้ายมันแฝงความร้ายๆอยู่
อสรพิษ อ่า เออ เออ เจ้ามีพิษอยู่นิดนึง
ใช่มันเลยสนุกตรงนี้ครับก็ติดตามชมกันได้นะครับใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับรีบไปซื้อบัตรเลยใครที่มีบัตรแล้วไปเจอกันนะครับวันที่
เออ
1-2 เมษายนนี้ที่ Royal Paragon Hall นะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะตอนนี้ก็เจ๋งแล้วนะเพราะว่า
เจ๋งไหม
เป็นเจ้าพ่อ commentator แล้วนะ
เอ้ย
ทุกรายการเยอะมากทำไมรับงาน commentator เยอะขนาดเนี้ย
บ้านด้วยส่วนหนึ่งมันยังผ่อนอยู่อย่างนี้ด้วยเรื่องเงินก็สำคัญแต่ว่า
เออค่ะ เรื่องเงินก็สำคัญเนาะเราต้องใช้อยู่ใช้กินเนาะ
ใช่ สำคัญแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งผมว่ามันก็คือเราก็อยากจะพัฒนาวงการบันเทิงนี้ต่อไปคือเราเองได้รับวิชามา
เออ เออ
ได้ฝึกฝนประสบการณ์ตัวเองมา
ค่ะ
มันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าเราไม่ส่งต่อให้กับคนในรุ่นต่อไปอะไรเงี้ยซึ่งทุกวันนี้เด็กๆรุ่นใหม่ก็เก่งมากการได้เป็นคอมเมนต์เองหรือการได้ทำค่ายเพลงเองมันก็เป็นสิ่งที่พร้อมจะผลักดันวงการบันเทิงให้มันไปข้างหน้าได้อีกเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับจากประสบการณ์ของเรา
เออ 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 ตอนนี้หัวใจเป็นยังไงบ้างคะ
สีชมพูครับ
มีความสุข happy
สีชมพู happy มีความสุข
มีแฟนแล้ว
มันจะใช้คำนั้นก็ไม่ได้สักทีเดียวนะจริงๆผมว่ารู้สึกว่า
สถานะไหนคะ
ก็คงเป็นเพื่อนๆกันมากกว่า
เออเอาเป็นเพื่อนๆแต่ว่าทำให้หัวใจเราสีชมพูก็เกินเพื่อนแล้วนะ
มีเพื่อนๆที่ทำให้เรารู้สึกแบบ happy ที่จะออกไป hang out ออกไปใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นทั่วไปอะไรเงี้ยก็มีแก๊งนั้นเหล่านั้นอยู่ครับก็ถือว่า happy ครับ
เออ เออ โอเคก็สรุปว่าตอนนี้โสดหรือไม่โสดคะ
เชียร์มาก ตอนนี้ทำงานก่อน
โอเคโสดจบคุณผู้ชมคะตอนนี้โสดนะคะแล้วก็เหงาด้วยค่ะใครที่อยากคุยนะคะก็คุยได้นะคะก็คือถามแล้วคือไม่ตอบตอบเองเลยค่ะ
<laughs> เลย
เลยคุณผู้ชมคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ